ฮัลโหลกลับสู่เกม Tender Life Simulator นะคะ ก็ อี พี นี้ เราจะซื้อชั้นมาวางคอมพิวเตอร์กัน อ่า เราจะซื้อคอมมาขายกันบ้างแล้ว อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ อ่า อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้า อ่า เราจะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเงินทุนของเราจะเพียงพอหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้เรามีตังค์อยู่ในกระเป๋าประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพัน กว่าบาท อ่า แต่ไม่รู้ว่าอุปกรณ์จะแพงหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้น่าจะแค่ซื้อชั้นก็หมดตังค์ไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อชั้นกันก่อน แล้วก็ไปดูสินค้าว่า อ่า สินค้าคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จะประมาณกี่บาท เราเพิ่งกู้เงินไป ไม่รู้ว่ามันจะหักบัญชีของเราเองหรือเปล่า นี่ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราต้องไปดูที่ธนาคารด้วย ว่าเราต้องไปจ่ายธนาคารเองหรือว่ามันจะหักบัญชีจากบัญชีหรือยังไง เอ๊ะ แต่ อี พี ที่แล้วเราไปซื้อเนื้อมา แต่กำไรอะ กำไรอะ กำไรอยู่ตรงนี้แหละ กำไรอยู่ที่เนื้อเลยแหละ เดี๋ยวเรามาดูในดูว่ากำไรเนี่ยมันจะได้ประมาณเท่าไหร่ เฮ้ย มันไม่บอกอะ มันบอกแค่ว่าเราได้ เราขายอะไรไปบ้างอะ เอ๊ะ จ้างพนักงานเพิ่ม เพิ่มชั้นสองเหรอ ยัง เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอ่อ โอ้โห ได้เจ็ดสิบเอ็ด โอเค ไป ซื้อชั้นดีกว่า ซื้อชั้นไปซื้อชั้น ตอนนี้ดาวเราก็ตกลงเรื่อยๆเรื่อยๆ ทำไมล่ะ ทำไมล่ะ ของก็ครบทุกอย่างแล้วอะ ขายแค่อิเล็กทรอนิกส์ก็เท่านั้นเอง รึบรึบรึบรึเบรก อ่า หักตังไปแล้ว นี่ไง มันหักค่าที่เรายืมด้วย แล้วก็หักค่าพนักงานไปด้วยวันละห้าสิบบาท อ้าว ตอนนี้ธนาคารเราติดลบ เอ้ยเอ้ย กดผิด โอเค ไป เดี๋ยวเราค่อยไปธนาคาร แต่ว่าตอนนี้เราไปดูที่ชั้นกันก่อนว่า มีชั้นแบบไหนบ้าง อันนี้เป็นตู้เย็นเนาะ อันนี้ อู้ หรือเราจะขาย พวก เบเกอรี่ก่อนดี อืม อันนี้มันเท่าไหร่ พัน โอ้ ตังค์ไม่พอ <laughs> นี่พันห้าเหมือนกัน อุ๊ย อ๋อ อันนี้เป็นตู้เล็กๆ อ่า ตู้เล็กๆก็คือยังถูกอยู่ โอเค ตู้เล็กๆเราวางไว้ตรงเคาน์เตอร์ได้เนาะ นี่ก็เป็นชั้นวางของ เจ็ดร้อยห้าสิบ ชั้นวางของธรรมดาเล็กๆใช่ไหม N อ๋อ อันนี้มันเป็น อ๋อ เราต้องซื้อประมาณเนี้ย ไปวางของ ขนมขนม เราซื้อนี้ก่อนไหมไหม อ่ะอ่ะเอาตู้นี้ก่อน หนึ่งตู้ แล้วก็ อันนี้ไปวาง ขนม อีกหนึ่งตู้ วางขนมตู้เดียวก่อน อ่า เราได้ชั้นมาแล้วใช่ไหม แล้วก็ยังเหลืออยู่เราจะ วางพวกอิเล็กทรอนิกส์ ของอิเล็กทรอนิกส์ สักหนึ่งอัน อ่ะ โอเค อุ้ย ตังค์หมดอ่ะ <laughs> โอเค ค่อยว่ากัน เฮ้ย ไม่มีตังค์เข้าธนาคารเลยนะเนี่ย ธนาคารติดลบอ่ะ จอดของอันนี้ จอดรถไว้ก่อน ไปจ่ายหนี้ธนาคารก่อน ตอนนี้ธนาคารเราติดลบ อ่ะ เอาไปเลย ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบเข้าธนาคาร โอเค ไป เดี๋ยวเราไปดูของกันก่อน เราอาจจะไม่ได้ซื้อวันนี้ ไหนดูซิว่ามีสินค้าอันใดบ้าง อันนี้เป็น เครื่องปิ้ง เครื่องปิ้ง อ่า เครื่องปิ้ง <laughs> เครื่องปิ้งขนมปัง อันนี้เป็นไมโครเวฟใช่ไหม อันนี้เป็นกาน้ำร้อน อันนี้เป็นตู้อบ ตู้เย็น อ่า มีอะไรอีก อันนี้เป็น เอ็ม พี สอง ใช่ไหม เกม เครื่องเล่นเกมอะไรสักอย่าง เอ็ม พี หนึ่ง <laughs> อันนี้เป็นจอย โอเค แล้วก็เป็น เครื่องปริ้น ปรินเตอร์ iPad แล็ปท็อป อ่า เครื่องคิดเลข หูฟัง ลำโพง เครื่องปริ้น โทรศัพท์บ้าน เคสคอม ใช่ไหม ใช่เคสคอมหรือเปล่า เดสก์ท็อป แล้วก็เมาส์ คีย์บอร์ด แผ่นรองเมาส์ อ่า โน้ตบุ๊ก ทีวี อ่ะ ไม่ใช่ อันนี้จอ จอคอม ใช่ไหม แล้วอันนี้ก็ทีวี อ๋อ โอ้โห แพงอยู่เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาซื้อ ตอนนี้เรากลับ ร้านกันก่อน ไปวางเชลฟ์ ไปวางของจัดของเก่าๆก่อน สงสัย อี พี นี้เราจะซื้อ พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไม่ได้แล้วล่ะ น่าจะเป็นการซื้อขนมกันก่อน พวกเบเกอรี่อะไรอย่างงี้เข้าร้าน อ่า เกือบเลย อี พี ที่แล้วเราเสีย ไปเยอะนะฮะ จากการซื้อ อ้าย ซื้อเนื้อ กำไรก็น่าจะกลับมาเยอะ ใช่ไหม นี่สามร้อยแล้ว แป๊บเดียวเอง ครึ่งวันเอง สามร้อย โอเค อ่า เราจะเรียง เอาตู้ไว้นี่ก่อน เราจะ เราจะเรียงมั่วๆไปก่อน อันนี้เป็นชั้นอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหม อ่า เครื่องพวกนั้นต้องเอาไว้ตรง ตรงไหนดี ตรงนี้ละกัน ปิดทาง วางไว้ตรงนี้ วางไว้ไหนดีอะ วางไว้นี่แหละ ปึ๊บ ก็ อันนี้เป็นเชลฟ์ อ่า เชลฟ์เราจะวางไว้ตรงนี้ วางเรียงกันเลยก็ได้ไหม หรือว่าไง เรียงกันก่อน มาไว้นี่ คิดไงอ่ะ วางไว้ที่เดียวกันก่อน หมุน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  อ่ะ โอเค วาง แล้วก็เราจะเอาขนมวางไว้ตรงนี้ ตรงไหน ตรงเนี้ย เอาอันนี้ออก มาวางไว้ข้างล่าง ข้างบนดีกว่า วางได้ไหม ข้างบนวางได้ไหม ข้างบนวางได้ แต่ไม่ถึงอ่ะ อ่า ได้อยู่ <laughs> ต้องกระโดดจำๆเอา กระโดด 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 ฮึบ อ่า นี่มันเป็นแสงใช่ไหม หรือว่าร้านเรามี การ สกปรกหรือเปล่า ไอ้ตรงนี้มันอะไรหายไปเนี่ย อ๋อ พวก แอปเปิลป่ะ อันนี้ขายไม่ค่อยดีเลยสองอย่างเนี้ย ข้างล่างเหมือนกันใช่ไหม ขายไม่ค่อยดีเลย สามอย่างเลย อ่า แล้วก็ อ่า อันนี้ป่ะ อ่า ใช่ วาง อันไหนด้านหน้าด้านหลังอะ วางวางไว้อย่างเงี้ย วางแบบนี้ไปก่อน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันต้องวางแบบนี้ป่ะ อ่ะ วางเฉียงๆไปเลย อ่า โอเค เดี๋ยวดูร้านเราก่อนค่ะอะไร อันนี้คืออะไร แฟบป่ะ แฟบ วาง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  ซอส อ่า หมดแล้ว เอ้ย โอ้ เร็ว เร็ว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  โอเค ก็เป็นซอสขาว มายองเนส ซอสขาว อ้าย ร้านเรากลับมาเป็น มีชื่อเสียงเหมือนเดิมแล้ว เร็วๆคุณลูกค้า ต่อไปก็เป็นเล เลก็ เลก็ยังอยู่เยอะ แต่ก็มาวางได้ไม่เป็นไร โอ้โห คุณลูกค้าคะ <laughs> โอเค เลได้สามถุง เอา โอเค วาง วาง อ่า พอดีเลย อ่า ต่อไปเป็น แป้ง แป้งหรือน้ำตาลนะ น่าจะแป้งว่ะ เฮ้ย น้ำตาลนะหนูอะไรในแป้ง น่าจะไม่พอที่วาง ก็น้ำมัน มันหมดแล้ว ยกกล่องมาเลย อ่าหมดเหลืออีกขวดหนึ่ง ต่อไปเป็นแป้ง แป้งทำคุกกี้ อ้าวหมดแล้ว ตรงนี้ก็หมดแล้ว อ๋อยังไม่หมด แป้งทำคุกกี้ อ่า แล้วก็ น้ำยาทำห้องน้ำ ขัดห้องน้ำ วาง วาง แล้วนี้คืออะไร ชา โอ๊ย อ่ะ วางให้หมด วางเกะกะเกะกะไปให้หมด อ่ะ โอเค เราไปซื้อของกันดีกว่า ขอมันนี่หน่อย ไปซื้อ พวกเบเบเกอรี่ เบเกอรี่ เบเกอรี่ ไปซื้อเบเกอรี่มาขายกัน ไอ้ชน ไป อะไรอะ ปลา แดง ตา ปลา red red eye fish ปลาตาแดงเหรอ <laughs> เราต้องซ่อมปะเนี่ย ทำไมมันรู้สึกแบบเบรกยาก เลี้ยวยากอะไรขนาดนี้ ไหนดูซิ ก็ยังนี่หว่า ทำไมมันเลี้ยวยากจัง ไหนดูซิว่ามีอะไร น่าซื้อบ้าง อันนี้คืออะไร วะ ตรงนี้เราไม่เคยเข้ามาดูเลย อ่า อันนี้เท่าไหร่ หกสิบกว่า เหมือนกันปะเนี่ย น่าจะเหมือนกัน อ่า ต่อไป โดนัทยังมีรู้และเมื่อไหร่ยูจะมีใจ <laughs> มีใจเรามามีกันแม่ <laughs> ซื้อไปทุกอย่าง เอ้า หักค่าไฟไปแล้วด้วย ต่อไปเป็นเค้ก แล้วก็เหลือ อุ๊ย มีทุกรสเลยปะเนี่ย อ๋อ มันเหมือนกันแต่ว่า เอ้ย มันเหมือนกันนี่ เดี๋ยวมันก็ต้องไปคะกันใน ในนี่อยู่ดี เอ้า เหลือ โอ้ ตังค์ไม่มีแล้ว <laughs> โอเค ยี่ ค่าไฟ สองวันน่าจะหักอยู่ น่าจะทันแหละ ปึ๊บปึ๊บ โอเค เบเกอรี่ ปิดประตู ไป ช้าจัง ว้าย เลี้ยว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  ไป ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้ว ทำไมหนึ่งทุ่มสว่างจัง ไฟสว่างอยู่เลย แล้วเราปิดสี่โมง เอ้ย สี่ทุ่ม สี่โมง จอด ตู้น่าจะไม่พอในการใส่ขนม โอ้ย ติดคุณลูกค้า อ่า วางทางนี้ได้ป่ะ หรือว่าต้องไปวางข้างใน อ้าว ทำไมวางไม่ได้ ต้องวางข้างในป่ะ โอ้โห ต้องวางข้างในด้วย โอเค วางข้างใน วางข้างใน ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า โอเค ชุบชุบ เอานู้นก่อน โอ้โห ทะลุไปเลยจ้าแม่ อ่ะ ขนมปัง ทะลุกระจกไปแล้ว สิบอันใช่ไหม วางวางไปก่อนแล้วกันนะ ความสวยมาเอ้ย ความสวยงามยังไม่ต้อง ลิ้นพัน ลิ้นพัน เอาวางวางไปก่อน สูงเท่าไหนสูงไปเลย เอาหมดแล้ว โอ้โห เค้กเราน่าจะได้แค่ก้อนเดียว สองก้อน ทับไปเลย อ่า แล้วก็โดนัทยังมีโล แล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจ ปึ๊บ อ่า หมดแล้ว โอ้ เอ้า เราซื้อเค้กมาซ้ำหรอ จริงปะเนี่ย ที่ไม่พออีก แต่ว่าไปอยากกินโดนัทอะ <laughs> เห็นขนมแล้วหิวอะ โอ๊ย วางไม่ได้แล้วอะ วางบนนี้ไปเลย นี่ เทิร์นไปเลยจ้า เอ๊ะ อย่างนี้ก็วางเค้กได้สองอันดิ ไม่พอแล้ว โอเค ช่างมันเถอะ อ่ะ กี่โมงแล้ว สี่ทุ่มแล้ว ร้านปิดแล้ว เดี๋ยวดู นี่ก่อน อ่า ยังไม่หมด เอานี้มา วางวางไปก่อน โอเค ไหนดูซิว่าวันนี้ได้เท่าไหร่ ประมาณพัน พันหนึ่ง พันสอง เพราะว่าเราเบิกไปเมื่อกี้ หกร้อยกว่ากว่า ประมาณนั้น โอเค เซฟเกม ไป ไปนอนดีกว่า โอเค สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า เดี๋ยวขอจะขอตัวไปเก็บเงินซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนะคะ ตอนนี้ตังเราค่อนข้างน้อยมาก โอเคค่ะ สำหรับ อี พี นี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกัน อี พี หน้าจ้า